โอเคครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเลยนะครับ นี่คือลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะแจกลิงก์นะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับ กดไปเลยนะครับ กดเสร็จออกมานะครับ เพราะว่ามันจะเข้าไปในนี้ กดดาวน์โหลด แล้วก็ขึ้นดาวน์โหลดนะครับ แต่ผมดาวน์โหลดแล้วนะ มันก็กินพื้นที่นะครับ ผมจะบอกไว้เลย เดี๋ยวผมจะสอนต่อนะครับ ผมขอลบคลิปเก่าก่อน คลิปเนี่ย กินพื้นที่ผมได้เรื่องเลย ลบไปเลย นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จก็ไปดาวน์โหลดตัวแอปนี้มานะครับ นี่นะ ดาวน์โหลดแอปตัวนี้มานะครับ ใน Play Store นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ เขียนว่า PS2 นี่ก็จะได้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตัวนี้ให้ด้วยนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ เดี๋ยวไม่ได้สอนติดตั้งตัวเกมนะ ให้เดี๋ยวผมจะสอนนะติดตั้งตัวเกมแต่ว่ายังไม่สอนนะครับ แค่สอนแค่นี้ก่อนนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ไอ้นี่โหลดตัวเกมนะเดี๋ยวผมมาแยกคลิปให้ โอเคครับผมครับ